อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งครับเออเออหมดกัด พา เอฟ ซี มาชมปลาเหลาครับนี่ เกี่ยวข้าวให้ ทีมงานสออุดมนะครับ สออุดมไม่ไม่มาเกี่ยวข้าวเลยนะครับ ปีนี้เพราะว่าแกหมานข้าวโพดนะครับ เกี่ยวได้วันละห้าหกหมื่นนะแกบอก แกไม่มาเกี่ยวข้าวครับเดี๋ยวปลาเหลารับจบให้นะครับ แต่ว่าข้าวแกสวยมากครับดูดิ เบิ่งห่วงหัวยี่พอ ข้าวสออุดมสวยมากครับแกใช้ปุ๋ยอะไรไม่รู้นะ บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับแต่ว่าก็ใส่คือเก่าเพราะเราว่า จวดอย่างเดียว มาตรฐานครับ รถป๋าเงียบมากครับ ป๋าขับเองครับอันนี้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย มันเปียกครับ ช่วงนั้นมันมีตรงนั้นแช่น้ำนะครับ นี่เจ้าของเข้ามาแล้วครับ สาวดำซิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับซอสวัสดีครับ
เด็กนะ ห้ามถ่ายนะ
มาแล้วจัดให้ครับวิ่งนี้ก็ จักไรปะ หลายไรอยู่ด้วยนี่มันสิบไรอยู่ดิ รถป๋าเดินนิ่มๆเลยครับ เฮ้ย คือไปน้ำปลาทองมา โอ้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  มีโหลดครับมีโหลด ข้าวหนาจัดครับดูดิ ไปแล้วครับ มันออกดากเบิด เออ เขามันออกดากเบิดตู้มันซิ่งโพดแม่ซ้อ หมูเขาแกงามอยู่นี่ มันยังเปียกอยู่เนาะนี่เบิ่งว่าเฟื่องเปียกมองงอดอยู่
ตัวตายปลาเหลาตาย
พูดอ่ะแค้นแค้นแค้น
ตายซะที่ไหนปลาเหลานี่เจอของงามสองดงเนี่ย
โอ้ผีบ้าแมนได้เห็นหน้างามแต่ว่า ตายแล้วตายแล้วนี่พอเรามาครับหางโลเบดมาเลยพี่น้องมึงว่าสุดจัดวะ หน้าบ้านผมนี่ติดลาดยางครับโลเบดวิ่งได้ครับสบายครับ แต่ว่าอันอยู่เลิกๆบ่ได้นับเด้
อะไรเลยกับเขา
<laughs>
นั่นเลยเขาที่หลอกเขาเก้างานเขาเก้าคนเก้า
เออ นี่ของแท้ครับคุณนะ
จ้ารถเกี่ยวปลาไหล ปลาเรา
มาแล้วครับ เออเออโบกโบกแกจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน เออเขาย่างนาไหมเบิ่งว่ะ เบอร์สองเดี๋ยวขัน เออ เออ เออเออ เอกเอกเอก อ๋อ เดี๋ยวแล้ว อ่ะมาชมกันครับเมื่อกี้จูนปั๊มให้นิดหน่อยครับ จูนปั๊มให้นิดหน่อยครับเพราะว่าเขามันหนาพี่น้องมันประหยัดเซฟเกินมาเลยครับมันโหลดมันโหลดครับ จูนให้ปลาเราแล้วสองเกลียวนะครับผม
ไอ้หยังเอามาเฮ็ด
จัดจัดให้สองเกี่ยว เบิ้งอัน
เจ้าเบิ่งแต่งตัวมาพร้อมพร้อมเลย
เบิ้งเบิ้งคนอัน
มุดใส่ถุง
คนสิมาเฮ็ดหน้าแม่เบิ้งเบิ้งอันหน้าคนสิมาเก็บเขาไหม
ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมาจ้ะ
เงียบหลายวะ
โอ้ไม่ใช่เนี่ยแต่งตัวมาแบบนี้มาเล่นเขาว่าเสียของ
จูนให้เมื่อกี้เดี๋ยวมาดูกัน โอ้บ้านเราบังพ่นครับ มาครับ ไปไหน เออ ไปไหน คือว่า เนี่ย ต้องต้องแรงๆอย่างนี้ครับ เนี่ย เออ ออกตัวรอบฟรีเลยอ่ะ แม่ง ไม่ธรรมดาครับวันนี้ เฮ้ย จูนปั๊มให้นิดหน่อยเมื่อกี้ล้อฟรีเลยครับ โอ้ <laughs> เขาเบาตั้งล่างเขาเบา ไปครับแม่ แดดฝนนี่จังหน่อยนี่ เพื่อๆได้หู้เดียวซ้ำ สบายครับเอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ